เฮ้ยกาแฟ
เอามา
ได้ยังเนี่ย
โอ้โหถ่ายจะจบรายการแล้วเพิ่งจะมาอะไรวะโอ้โห
ตายแล้ว สปอนเซอร์ของเรานะครับนี่
สปอนเซอร์เว้ยส
อันนี้
อันนี้
ปอนเซอร์
อะไรอ่ะ
ใจบินด้วยนะครับ
ใจบินอะไรอ่ะสปอนเซอร์
จะบอลจะเหี้ยอะไรมากินทุกวันจะฟรีอะไร
กินเอ้า
เอาอะไร
ไม่เกรงใจแชมป์โลกมั้งเลย
ผมไม่สน
ไม่ใช่พ่อครูนี่
มาใจสิชามีอะไรผมไม่สน
เออ แชมป์เยียไม่เอาด้วย
ทุกวันกินทุกวันฟรีเอาอะไรโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
มาใจบินด้วยนะ
ไปเก็บกับมีดี้ได้ปะ
เออ
ผมไม่สน
เออ
คนละเรื่อง
คนละ
ไม่ได้เกี่ยว
คนละเรื่อง
เรื่อง ไอ้เหี้ยพูดไทยชัดซะด้วย
ไทย
มึงไปต่อยแล้วก็ได้โบนัสค่าตัวเพลงที่บ่ายเลยแล้วก็มากินฟรีมาต้องมาใจเยอะกว่าทุกคนนะ
เออ เออ
เข้าใจหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวไปคุยกับลูกพี่ก่อนขอบคุณมาก
เอาใจไว้ หงอยเลยสัตว์หงอยหงอยหงอย
เหี้ยเอากูไม่ได้สัตว์เอ้ยไม่ไปแล้วเดี๋ยวไป
หงอยหงอย
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
มึงพูดดีไม่ได้หงอย
โอเคแกไม่ได้หง่อยเว้ยแต่กระเตือนใจ
เออจะเอาข้าวกาแฟ
หลอดมึงก็ไม่เอาให้กูมึงเอาตังค์เนี่ยหลอดนะหลอดอยู่ไหนกูจะดูดอะไรอ่ะ
ดูเนี่ย
หลอด
ไอ้เหี้ยพูดอย่างนี้พูดคิดถึงรถถังเลย เฮ้ยอย่าหัว
เฮ้ย
อ่า
มาอีกแล้ว เอ้ยดูนี่กาแฟดีเปล่าลองชิมดูหน่อย เอ้ย เป็นไง
คมเข็มเข็มเข็มไม่เข็มเข็ม
เค็มได้ไงเนี่ยมึงมุกฉีกมากเลยนะเค็ม
เข็ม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 
เค็ม
ใช่ใช่
เค็มเค็ม